ข้าจะกรีธาทัพ ออกไปปราบขบฏอโยธยา เพียงทัพของข้า ก้าวล่วงผ่านทวารธรณีเมืองหงสาวดี เสียงฝีเท้าไพร่พลช้างม้าต่างเกวียน ก็จะอึงอนไปถึงแผ่นดินอโยธยาอโยธยาจะต้องราบเป็นหน้ากลอง
การนั้นเจ้าประกาศเอกราชที่เมืองแคลงตัดไมตรีกับหงสาวดีนั้นเป็นประพฤติที่ซุ่มเสี่ยงนักดีร้ายอโยธยาจะถึงแก่การพินาศอีกครา
ข้าพระพุทธเจ้ากับพระเอกาทศรสจะขออาสานำทัพขึ้นไปสกัดทัพของพระเจ้าเชียงใหม่เอง
พระองค์จะต้องมั่นพระทัยต้อง
เราไม่ยากครับว่าพี่นันไปดูเรื่องอะไรมานะเพราะในโรงไม่มีเรื่องอื่นเลยนอกจากตำนานสมเด็จพระนเรศวร
จิ้มช่องไหนจิ้มช่องไหนก็เจอ
ตอน ยุทธนาวีนะครับผม
แล้วราคาเท่ากันทุกช่องไหม
เจ้าชาตรี
อ่าราคาเท่ากันไหมไม่เท่าครับพี่
แล้วที่มันต่างกันยังไงฮะ
อ๋อ
มีซับกับไม่มีซับเงี้ยฮะ
เออลงที่ลงที่ผมดูไม่มีซับภาษาอังกฤษด้วยนะ
ครับผม
เออผมก็ยัง
แล้วไม่มีซับสักกี่บาทฮะ
ร้อยแปดสิบครับผม
แล้วถ้ามีซับเท่าไหร่ฮะ
น่าจะน่าจะเยอะกว่า
อภินันท์โดนไปเท่าไหร่ครับ
โดนร้อยแปดสิบครับวันนี้
หนังยาวกี่นาทีครับ
หนังยาวประมาณเกือบร่วมๆสามชั่วโมงเพราะจำได้ว่าผมเข้าไปบ่ายโมงตรงนะครับผมแล้วออกมาสี่โมงเย็นพอดีสี่โมงเย็นสิบกว่านาทีด้วย
แล้วไม่ได้ฉายหนังตัวอย่างครึ่งชั่วโมง
โอ้โหไม่หนังตัวอย่างก็มีประมาณสี่สิบนาทีได้ ประมาณนั้น
คือรวมแล้วสี่สี่ชั่วโมงอยู่ใน
สามชั่วโมงอ๋อสี่ชั่วโมงอยู่ในโรงแต่ว่าหนังประมาณสามชั่วโมง
ผมเออผมถามจริงคุณอภินันท์ก่อนที่คุณจะวิจารณ์
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นฝรั่ง คุณดูเรื่องนี้เข้าใจไหมภาคนี้
เอ่อ
แบบที่ไม่ดูภาคหนึ่งภาคสองใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นฝรั่งนะ
ไปดูภาคสามเลยเนี่ยจะ get ไหมคะ
เปรียบตัวเป็นฝรั่ง
เอาเอาแถวๆนี้ได้ไหมพี่
อินโดอ่ะเป็นอินโดก็ได้ละไปโดนะ นะอินโดแล้วกันถ้าคุณเป็นอินโด
อืม จำได้ไปภูเก็ตมีคนทักผมอินโดนีเซีย man เอาเอาใหม่คือดู เข้าใจครับพี่
เข้าใจเข้าใจว่าไงฮะเข้าใจว่ามีคนมาไล่ฟันกันอย่างเงี้ย
คือเข้าใจคืออาจจะไม่เชื่อมโยงในภาคหนึ่งภาคสองเลยก็ได้แต่ว่าเนื้อเรื่องของภาคนี้มันก็พูดถึงแบบมีความชัดเจนในตัวเองเลย
ครับ
ยังไงเหตุการณ์ยังไงหนึ่งสองสามสี่มีหมด
ค่ะ
แต่แต่จะมีงงนิดหนึ่งตรงที่แบบตัวละครบางตัวถูกทิ้งโดยไร้ไร้สาเหตุ
นั่นคือไอ้บุญทิ้งนั่นเอง
เอออย่างเช่น เรื่องราวที่เกี่ยวกับส่วนของตองเจอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตองตองตองเจคือพระอุปราชา
อ๋อ
อ่าอ่าแถวแถว ของพม่านะฮะ
คุณพูด
พระมหาอุปราช
พูดชื่อดารา
ผมพูดไปก็งงไปเหมือนกัน
พูดชื่อดาราใครเล่น
เดี๋ยว
ต้องมีวงเล็บด้วยค่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ถ้าไม่มีซับภาษาไทยอ่ะคุณฟังภาษาไทยในเรื่องออกไหม
ฟังออกครับฟังออก
เหรอฮะ
ภาษาวิจิตรภาษาวิจิตรเท่านั้นเลย
เออมีไม่ผมผมเพิ่งเจอคุณเปิ้ล
อ๋อ
คุณซุปเปอร์แอปเปิลซุปเปอร์แอปเปิลบอก
เดี๋ยวไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
หนูหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะหนูไม่เก็ตเลยค่ะว่าเขาพูดอะไรกัน
คำไทยโบราณกับ
โดยเฉพาะเวลาทูตมันพูดกันมันมีทูตพูดกันด้วยฮะ
เหมือนเป็นคำราชาศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีมี
เออ
เนาะ
ตัว พญาจีนจันตุพูดแล้วก็ พูดพูดกับพญาละแวก
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีคนแปล อืมเออคือคือขณะที่คนจีนพูด <laughs> คนไทยก็พูดไปด้วยพูดไปด้วยมันคล้ายๆกับว่าพูดพูด
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
พูดซ้ำพูด
พูดผสมกันน่ะ
ผมก็งงอยู่ว่ายังไง
งง
สนุกไหมพี่นันเอางี้ก่อนตรงนี้ก่อนเลยถ้าดูหนังเนี่ยมันต้อง entertain ก่อน
เอ อ entertain ไหม
สนุกทางสายตา
หมายความ
อ๋อ
ยังไงฮะยังไงฮะ
ว่า
หมายถึงว่าภาพ
production ใช่ไหม
ในงานด้านภาพงานด้าน production อะไรนี่โอเคเลยคือ
ค่ะ
ครับผม
เก็บรายละเอียด detail ดีมากแล้วก็
อ๋อ
บรรยากาศอะไรนี่ได้หมดเลย
มันดีขึ้นกว่าภาคหนึ่งภาคสองไหมหรือว่าก็เป็นเหมือน
มันไม่แห้ง
อืม
เดิมไป
คือคล้ายๆกับว่ารักษามาตรฐานไว้ได้ดีกว่า
ครับผม
อ๋อ
รักษามาตรฐานคือในขณะที่เราดูตัวละครหลักๆมันก็มีตัวละครที่เป็นชีวิตเป็นชาวบ้านเป็นอะไรทั่วไป
ข้าพระพุทธเจ้ากับพระเอกทศรสจะ
ครับ
ก็คือ
ขออาสานำทัพ
มันเป็นธรรมชาติมากพูดง่ายๆเป็น
ค่ะ
เอง
ธรรมชาติแล้วภาพก็ออกมาสวย
ครับผม
เหรอฮะ
อือฮึ
อืม
ที่ดูเรื่องเดียวกับที่คุณแอปเปิลดูบอกไม่รู้
อ๋อ ตามมาคนละคู่พี่ต่อ
ทำไมทำไมคุณแอปเปิลเขาบอกว่า กลับไปสู่มาตรฐานของภาคหนึ่ง
หรอ
อืม
คือแข็งแข็งเล่าเรื่องแข็งมาก
ค่ะ
ไอ้นี่มันเรื่องที่ไอ้นี่ฉากอันนี้มันพูดถึงฉาก
เออ อ๋อพูดถึงฉากใช่ไหมฮะ
อ๋อ
จากนี้
production production
อ๋อฟังฟังดูแค่แบบว่า
เนื้อเรื่องไหม
ชื่นชมไง
อ่าเนื้อเรื่องเป็นไงครับพี่นัน
เออ
เอ่อเนื้อเรื่องนี่คือรู้สึกว่าจะแห้งจริงๆแห้งและ
ค่ะ
แห้ง
แข็งๆเพราะว่าเอ่อมันขาดเขาเรียกขาดชีวิตขาดอารมณ์ความรู้สึกเหมือน
ครับผม
อืม
เหมือนอย่างที่คุณเปิ้ลว่าครับคือ
อืม
ย้อนกลับไปที่ภาคหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เล่าคือต้องการที่จะเล่าเหตุการณ์อย่างเดียวคือเหตุการณ์มีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่เล่ามาหมดแต่ว่า
ครับผม
ฮะ
ละเลยในส่วนที่เป็นเขาเรียกอะไรความรู้สึกนึกคิด
อือฮึ
อารมณ์ของมนุษย์ของความเป็นคนอะไรต่างๆมีมีแต่นะคือตั้งแต่ต้นเรื่องเปิดมาเนี่ย
ครับผม
เหมือนกับจะใช้ใช้ตัวละครเลอขินรักสามเศร้าของเลอขินเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวหลักของเรื่อง
ครับ
แล้วจะจับตรงนี้ให้ได้เค้นเค้นคนดูให้ได้แต่
อืม
อือฮึ
จริงๆแล้วกลับ
ไม่ได้เน้น
ไม่ได้เน้นหาย
อืม
ครับผม
ไปเลยหายไปเฉยๆแล้วก็มาแวบๆอีกตอนท้ายๆอ่ะ
อือฮึ
อืม
โดยภาพรวมก็คือว่าหนังต้องการจะเล่าเรื่องอย่างเดียว
อ๋อ
มันเป็นหนังเล่าเรื่องไม่ใช่
อืม
แล้วอย่างนี้
แสดง
หนัง
เวลา
ว่ามีเรื่องมีเรื่องให้เล่าเยอะไปหมด
อืม เป็นหนังเล่าเรื่องไม่ใช่หนังลงลึกอ่ะ
มันมันจะไม่ไม่น่าเบื่อเหรอคะถ้าอย่างเงี้ย
มันไม่สามารถที่จะลงลึกได้เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะแล้วตัวละครก็ออกกันคนละนิดละหน่อย
ค่ะ อืม
ครับผม
เอ่อความอย่างอย่างเด่นๆเลยก็คือว่า
ค่ะ
ความห้าวหาญชาญชัยของพระนเรศเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
ยังไม่ปรากฏชัดเจน
อ๋อ
ครับผม
โง่เหรอฮะ
เทียบกับภาคที่แล้วล่ะหลายๆคนจะชอบภาคที่แล้วเพราะมันมัน
ภาคที่แล้ว ภาคที่แล้วเรายังได้เฮนะ
มันมากเลย
เรายังได้เฮกับตอนที่พระนเรศแบบพระแสงปืนต้น
ค่ะ
เอ
ใช่ไหมเออ
อ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โห
ยิงปั้งเข้าไป
ในฉากนั้นแบบฉากเดียวแบบ
อ๋อ
น้ำตาจะไหลเลย
อ่าฮะ
อืม
แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เห็นเนี่ย
ค่ะ
ไม่มี
แล้วพวกญี่ปุ่นอะไรที่มาแบกปืนยังอยู่ไหมฮะ
อ่าไม่อยู่
แล้วฉากดีกว่าฉากยุทธนาวีที่เขา
ไม่อยู่ฮะ
เออเออ
เรียกได้ว่าเป็นฉากไฮไลท์เลยฉากใหญ่
ใน
คือ
ที่สุด
เรือ
จริงจริงๆอ่ะจริงๆตอนนี้ไม่สมควรจะเรียกว่ายุทธนาวีได้ด้วย
ของเรื่องนี้
เจอคุณ
ซ้ำ
เหรอคะ
จะเรียกว่าอะไรครับ
เพราะว่าฉากยุทธนาวีเนี่ยเขาไปอยู่ช่วงกลางเรื่องฮะ
อือฮึ
ครับผม
คือแล้วก็ถ้าถ้ามันเป็นไฮไลท์ของหนังจริงๆฉากยุทธนาวีต้องมาตอนจบแล้วก็แบบ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
แบบอลังเลย
มันจะได้คล้องจองกับยุทธหัตถีไง
ค่ะค่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วแล้วจริงๆอะไรที่เด่นกว่ากว่ายุทธ
ครับผม
เออ
นาวี
เอ่อน่าจะเป็นเรื่องของฉากฉากสุดท้ายที่รบกับพวกพระเจ้าเชียงใหม่ อ่าพระเจ้าพระเจ้าเมืองเชียงใหม่กับอ่าพระพระสิมอืม
อ๋อครับผม
อืมอย่างนี้
อ่าฮะ
ที่ที่
ก็ตั้งชื่อผิดสิ
จะจะโอ้โหมันจะชื่ออะไรครับพี่ต่อ
อ่ะ สงครามสองทัพ
เอออย่างนั้นอย่าง
อ๋อ
เออ
นั้นน่าจะโอพี่
อโยธยาลาสองทัพ
อืม
เออ
ผมยังงงไปอย่างนั้นต่อ
<laughs> ก็ไม่เห็นจะงงเลยก็ภาษาไหนๆก็เป็นภาษา
วิจิตรนะนะ
โบราณอยู่แล้วเออ
ตัวเด่นกลับไปปรากฏอยู่กับเป็นตัวละครรองๆอย่างพระราชมนูอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
ครับผม
เอ่อแล้วก็เอ่อที่ที่แบบมาแบบเซอร์ไพรส์มากก็คือบุญทิ้งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บุญทิ้งคือไอ้ขาม
ไอ้
อ่าไอ้
ไอ้
ขาม
ขามอืม
ขาม
ไอ้ขามใครเล่น
ไอ้ขามนี่ต๊อกสุปกรณ์กิจสุวรรณเล่น
อ๋อเป็นยังไงคะ
แล้ว
ที่
ในในเรื่อง
แล้ว
โปสเตอร์มันใส่หน้ากากแล้วนะตัวแบบ
นี้
เออ
ที่เหมือนคนป่า
เออใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
เฮ้ยในใน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวอย่างตะกี้ก็มีไงที่ที่เป็นเหมือนนางรำใช่เหรอใส่หน้ากาก
ตัวไหนที่ ไอ้ที่
ไม่ใช่ไหมคะ
หน้ากากหน้ากากโขนหรืออะไรอ่ะ
อันนั้นคนละคนหรือเปล่า
ไอ้ตัวตัวที่เหมือนจาพนมในองค์บากสามนั่นป่ะ
อ๋อเออใช่ใช่คือนั่นเขาเล่นกันละเล่น
อ๋อ
คือเออแสดงเป็นนักแสดงแบบ
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เอ่อที่เจ้าขุนมูลนายเขาเลี้ยงไว้
ทำไมมันมีสีสันยังไงตัวละครนี้
เออมันโดดเด่นยังไงคะตักตอกเรื่องนี้
ทำให้ผมได้ยินเสียงหัวเราะในโรงหนัง
อ๋อ
อืม
สามชั่วโมงน่าเบื่อไหม
ใช่
เออเออเออ
สามชั่วโมงผมว่า
นี่เนี่ยเนี่ยไม่ใช่ต๊อกอ่ะ
อันนี้
นั่นนี่ยังไม่ใช่ครับยังไม่มีครับ
อันนี้
อันนี้เป็นใครก็ไม่รู้
น่าจะมีภาคสี่ฮะตัวนี้
ค่ะ
อ้าวไม่มีเหรอเห็นมาเปิดใน
ยังไม่
trailer
ยังไม่เห็นนะ
อ้าว
ยิงไว้ก่อนไง
อ่ะ
หรือว่าผมหรือว่าผมหลับก็ไม่รู้นะไม่ใช่นะ
จักริดจักริดอมรัตน์ไม่ไม่ใช่จักริดอมรัตน์เหรอตัวเมื่อกี้
ถึงขนาดหลับเลยเหรอ
จักริดนั่งอยู่ข้างบนเนี่ยเขาเป็นคนตะโกนบอกบอกว่าเราจะไปตี
ไม่ใช่
ก็ไหนที่เสียงเขาอยู่ในหน้ากาก
อโยธยาไง
อ๋อยังไม่มีครับพี่ยังไม่มีฉาก
เอาละฮะ
อ้าวไม่มีฉากนี้เลยอ้าว
นี้นะ เออยังยัง
อ่ะ
เฮ้ยนี่ผมสบายอย่างเนี่ยมันอยู่ในตัวอย่าง
เซอร์ไพรส์
อ๋อเอาเลย
อ่าน่าเบื่อไหมสามชั่วโมง
เอ่อก็ไม่น่าเบื่อมากแต่
แสดงว่าน่าเบื่อ
ใช่แสดงว่ามีบ้าง
ก็ มีบางช่วงที่ก็แอบแอบเซ็งนิดหนึ่งเพราะว่า
ครับผม อืมอืม
ค่ะ
เออ มันไม่มีเขาเรียกว่าเล้าอารมณ์อะ
ครับ
อืม
มันเนิบไปหมดเลยเนี่ย
ความเล้าอารมณ์เนิบเนิบคือมันเหมือนกับเส้น
กราฟกราฟไป
กราฟกราฟไม่ใช่พี่กราฟมัน
เออกราฟกราฟเป็นยังไงทั้ง
อ๋อเป็นเส้นขนาน
จะนิ่งเลย
ทั้งเรื่องเป็นยังไงมัน
เส้นเส้นตรงๆอาจจะมีวูบขึ้นนิดหน่อยเออมันก็เลยแบบ
อ่านิดๆหน่อยๆครับผม
ฉากใหญ่ของเรื่องนี้ไม่ได้ช่วยให้พี่นันแบบ ตื่นเต้นอะไรเลยคะ
ฉากใหญ่ตอนตอนสุดท้ายอ่ะดีครับตอนที่รบกับพระเจ้าเชียงใหม่ฉะนั้นเนี่ยชื่อเรื่องก็ควรจะเปลี่ยนไปตามนั้น
ครับผม
อ๋
<laughs> เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมแบบว่าเวลาหนังสักเรื่องจะตั้งชื่ออะไรสัก
อ
ครับ
สักชื่อเนี่ยมันต้องเอาตัวที่แบบ
ค่ะ
เด่นที่สุด
ว่า เด่นที่สุดแล้วก็ถือว่าอ่าเป็นจุดบทสรุปอะ
อืม
ครับผม
บทสรุปของหนัง
ค่ะ
ผมต้องศึกสองทัพ
นะเดี๋ยว
อืม
อืม
อ่าเว้ยผมผมพูดแล้วผมยังขนลุกเองเลย
ลองไปดู ขนลุกเลยแสดงว่ามาจริงแล้วมาแล้วของจริงวะของจริงวะ
แต่ว่าดูดูแล้วดูไหมอ่าดูแล้วจะรู้สึกอะไรมากที่สุด รู้สึกเกลียดพญาละแวก
อ่า
อ่าแล้วแล้วแล้วมีโทษนะอันนี้อาจจะ spoil นะ
ครับ
มีตัดหัวล้างเท้ายังอ่ะ
ยังครับพี่
อ่
ยัง
อื
า
ยังยัง
ม
ก็ต้องรอไปดูภาค
แต่ว่าคือดู
ก็เห็นใน
สี่
ดูแล้วมันดูแล้วอ่าดูแล้วจะไม่เกลียดพม่าหรอกเรื่องนี้
trailer มีอะไรโกนหัว
ครับผม
แต่ว่าจะไปเกลียดคนอื่นแทน
อ๋อ
เขมรเกลียดเกลียดเขมรอะไรเงี้ย
เอออะไรเงี้ย
อ่ะเสียไปร้อยแปดสิบบาท
ครับ
ตำนานสมเด็จพระนเรศวร
ครับ
แล้วในภาคหนึ่งเรามีตัวประกันหงสาเรามีตีไก่นะเป็น
ครับ
อ่ะ
สัญลักษณ์
ใช่
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
พี่ไก่
ภาคสองเรามีพระแสงดาบ
มียิงปืน่
อามีปืนมีปืนยิงข้ามแม่น้ำสโตง
อืม
ภาคนี้ล่ะ
ภาคนี้แล้วมีพระแสงดาบข้ามค่ายไหม
มีภาคที่มีภาคหน้าครับพี่ต่อ
อ๋อ
ภาคหน้าอีกนะฮะ
มีภาคหน้าใช่ไหมมีภาคหน้า
น่าน่าจะอยู่ภาคหน้า
เป็นฉากแรกที่
<laughs>
ภาคหน้าหรือภาคห้าก็ไม่
เขาให้สื่อมวลชนไปถ่าย
เพราะว่าเพราะว่าอาวุธของของพระนเรศวรที่เป็นประวัติศาสตร์และอยู่ในตำนานเนี่ยจะต้อง
แน่ใจนะ อืมอืมใช่
ค่ะ
มีแบบนี้ไงฮะ
อ๋อ
ฮะฮะ
ใช่ไหมฮะผมผมรู้สึกเขาจะวางไว้เป็นภาคภาคภาคไงเ
อืม
ฮะฮะ
พราะฉะนั้นภาคนี้มันควรจะต้องมีสิ
ภาคนี้เป็นอาวุธอะไรอะคะ
อืม
คือ
ภาคนี้พระนเรศพระนเรศยังไม่ได้ใช้อะไรเลยฮะนอกจาก
อ๋อ
สติปัญญาฮะ
คือต้องคิดอย่างนี้เพราะว่าภาคเนี้ยเป็นภาคที่งอกออกมา
งอก
ภาค
เออ
ผมงอกออกมา
ที่แบ่งออกมาว่างั้นเถอะเหรอ
มีมีพระองค์ยิงพญาจีนจันตุได้เออยิงตอนตอนตอนเรืออ่า
กับปืนกระบอกเดิม
พญาจีนจตุนี่มาจากประเทศจีน
ครับผมอ่าเป็นเป็นคนจีนที่มารับใช้เขมรอ่าอีกที
อ๋อ อ๋อ
โอเคครับ
หนึ่ง
อืม
โอเค ฉะนั้นแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่าไหร่ครับพี่นัน
อ่าให้สักร้อยสี่สิบแล้วกัน
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ครับ
ดีไหมพี่อ๋อครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยัง
จะใช้ได้นะ
ก็เยอะ
เออแต่ถ้าถ้าถ้าสมมติร้อยสี่สิบอ่ะอ่าตัวร้อยสี่สิบได้ไหม
ตั๋วมันถ้าตั๋วมันร้อยสี่สิบอ่ะ
ร้อยสี่สิบก็
เหลือเจ็ดสิบบาท
เออครึ่งหนึ่งเลยนะ
พยายามจะ step step หลอกขา step ขาอะไรนี่เลย
เขามีสติเขามีสติอยู่จอ
เออก็ ก็ลดลงสี่สิบบาทแล้วกันแปดสิบอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
เอ่อ
อ๋
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเออ
อ จากร้อยสี่สิบเหลือแปดสิบ
สี่สิบที่หายไปนี่คืออะไรอะคะ
เออภาคสองทำไว้ได้ดีมากแล้วควรคือคือคือ
อ๋อ
ภาคสองสนุกกว่าฮะสนุกกว่าเยอะเลยนะ
จริงๆ สนุกกว่า เยอะกว่า
พี่นันจัดอันดับหน่อยสิภาคหนึ่งสองสามอันไหนสนุกสุด
อ่าสองสามหนึ่งครับตอนนี้
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
แสดงว่าภาคหนึ่งก็ยังตีไก่กันอยู่อย่างนั้น
อืม
<laughs> เป็นช่วงเริ่มต้นค่ะ
<laughs>
แบ่งเอาไว้แบ่งเอาไว้
คือจะไป
เดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งได้ไหม
เอ่อ
คุณคิดว่า ภาคสี่จะจบไหม
ไม่น่าจบนะเล่ามาสักขนาดนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าจบเถอะ
อืม
คะพี่นัน
จะได้ไปทำอย่างอื่นมั่ง
น่าจะจบแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่คือคิดในแง่หนึ่งถ้าทำพระนเรศวร
เหรอ ค่ะ
ครับ
ไปเรื่อยๆแล้วได้ร้อยล้านไปเรื่อยๆ
อื
คุณทำไหม
คุ้มดีนะพี่ก็
ม
คุณทำไหม
คุ้มนะ
เอาแล้วคนดูล่ะคะพี่ต่อเขาจะแบบ
ตามตาม
คนดูต้องซาบซึ้งอยู่แล้วเพราะอะไร
เขาดูเขาดูอยู่แล้ว
อ๋อ
คือพระนเรศวรเนี่ยท่านเป็นอย่างที่บอกฮะจิตวิญญาณหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
เหมือนเป็นพระโพธิสัตว์ของประเทศนี้เลย
อืม
ครับ
เพราะ
ครับ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ เราพูดถึงความภูมิใจของชาติอ่ะจะ
ครับผม
ค่ะ
ต้องมีชื่อขององค์พระนเรศวรขึ้นมา
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทำมาสมมติทำ
ทำมาเหอะทำมาเรื่อยๆทำมาเหมือนบุญชูอะ
สิบห้าก็จะมีคนดูสักสิบห้าฮะ
คือเป็น
เรื่อยๆเรื่อยๆก็ขายได้เรื่อย
แต่ว่าแต่ว่าผมอยากดูอยู่เรื่อยๆนะ
ๆครับผม
ครับใช่
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะท่านมุ้ยอ่ะกูจะต้องทำสัก สักสิบสิบสามภาค
เจ็ดเจ็ดภาคโอ้สิบสามเยอะไปไหม
สิบสามครับ
สิบ
พี่
เท่าบ้านผีปอบเลยนะพี่
พี่ต่อถ้าสิบสามภาคแล้วใช้เวลาขนาดนี้ตาแก่แล้วเลย
ไม่คือคือผมผมไม่รู้สึกว่าถ้าท่านจะลงทุนถ่ายสักขนาดนี้เนี่ย
ครับผม
อืม
อ๋อ
ทำไมท่านไม่
เป็นละ
ด้วยการลงทุนด้วยอะไรทุกอย่างใช่ไหมคะ
ซอยให้ ให้ซอยเพราะว่า ถ้าเราฟังดูอย่างที่คุณอภินันท์บอกเนี่ย
ครับผม
ทุกตอนทุกภาคที่เนี่ย
รายละเอียดเยอะ
มันจะไม่จบ
อ๋อ
ฮะ
อืมใช่
มันไม่เคยจบในสักภาคเดียวเลย
ใช่ใช่
ค่ะ
เนี่ยคำว่าจบก็คือว่ามันมีข้อสรุปของมันแต่มันไม่มีไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม ครับผม
อืม
มันก็ไม่แปลกอะไรถ้าจะซอยเป็นอ่าอันนี้อยู่ๆงอกขึ้นมาเดี๋ยวก็ไปรบกับเขมรอ่ะภาคสมมติภาคสี่
อืม ครับ
ครับผม
จบกันที่ตัดหัวพญาละแวก
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วภาคห้าเริ่มต้นแล้วจะไปรับศึกไอ้หงสายังไง
ครับผม
อืม
ภาคหกใส่อาวุธใหม่เข้าไปไหม
อ่าอ่า
ค่ะ
อืม
อ่าใช่ไหม
ก็ทำได้เรื่อยๆนะจริงๆแล้ว
แล้วภาคเจ็ดใส่เข้าไป แล้วก็หลังจากประกาศอิสรภาพแล้ว
ครับผม
ท่านก็ต้องไปขยายเพราะถ้าเราจำได้เนี่ยนะสำหรับภาคหนึ่งเนี่ย
อืม
ประโยคสุดท้ายที่ บุเรงนอง
ครับผม
คู่กับอามิวโย
ครับ
แล้วบอกว่าพระนเรศนี่จะเป็นพระมหาจักรพรรดิแห่ง
อ่า
อืม
ภูมิภาคนี้
ค่ะ
อืม
ถ้าประกาศเขาเรียกว่าอะไรฮะ ทำยุทธหารถีจบปั้งแล้วจบแค่นั้นก็ยังไม่ประกาศ
ก็น้อยไป
ก็น้อย
อืม
ก็น้อยไป
ไปยังไม่ไปตีนู่นตีนี่เลยอ่ะ
อ่
อืม
ถูกไหมฮะ
า
ได้เรื่อยพี่เพราะแล้วแล้วที่สำคัญคือถ้าถ้าทำอย่างที่พี่ต่อพูดเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเวลาในการเล่าเล่า
เล่าเรื่องเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องได้เออมันจะเล่าเรื่องมันจะไม่ตัดผมว่า
อย่างเช่นเอาภาคนี้สมมติอ่ะพระนเรศรบกับเจ้าเชียงใหม่หรือว่าพญาจีนจันตุก็รบไปแต่ว่าก็มีเรื่องรักของเลอขินเป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่ง
อืม เออ
ค่ะ
แบบเอาเล่าให้จบไปเลย
ครับผม
อ๋อ
ใช่คือไม่งั้นมันไม่มันไม่จบอ่ะผมว่านะมัน
อะไรเงี้ย
ฉะนั้นมี
จะไม่จับจับต้องอะไรไม่ได้สักอย่างเดียวไง
ฉันมีความเป็นไปได้ที่จะขยายไปหนักกว่านี้อีก
ครับ
สี่ห้าหก
แต่จะกลับตัวทันไหมล่ะในภาคสี่อะแบบว่าให้มันใส่ปี๊ด
เจ็ด อืม
ยืด
ปี๊ดเหมือนเหมือนเหมือนภาคหนึ่งดูแล้วอ๋อภาคสองฮู้
เออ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  อ๋อ
ครับ
ภาคสามเฮ้ภาคสี่กลับมาเฮ้ยครั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นก็ไปเรื่อยๆพี่เดี๋ยว movement มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
เออ
ค่ะ
ฮะ
อะไรเนี่ย
ไม่ไม่ผมอยากดูหนังสนุกแล้วรู้สึกภูมิใจในความเป็นชาติจริงๆ
ครับผมครับผมโอเคครับเราดูแล้วกันนะครับสำหรับตำนานสมเด็จพระ
อ่า อ่า
แหม
นเรศวร แต่ว่าตอนนี้เรามีภาพยนตร์ที่จะเข้าสัปดาห์หน้ามาให้ชม
ค่ะ
ครับ
กันในช่วงคำ